เมนูวิถีชาวนามื้อนี้อ่อมกบนาเด้อพี่น้อง ขั้นตอนแรก เผากบซะก่อนให้มันหอมๆซะก่อน จั่งมาฝัก ฝักแล้วก็คั่ว คั่วใส่หัวไชไคนี่ เผาซะก่อนทีแรก
เผาแล้ว ก็เอามาล้างแช่น้ำ อันนี้ก็คือผักเตรียมไว้นะครับ แล้วก็สับให้มันโคโลเคเลอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างข้าวคั่ว เอ้ยข้าวเบียร์ลง แล้วก็มาคั่ว
เริ่มขั้นตอนอ่อม
ให้มันหอม
แรกก็คั่ว คั่วกบเผาแล้วก็สับแล้วเฮ็ดเป็นตอนโคโลเคเล คั่วใส่ตะไคร้ใส่บักพริกให้มันหอมใส่กันก่อนทีแรก
นี่ก็ลวกปลาแดกใส่ปลาแดกปุกๆก็คนให้มันเข้ากันไปเรื่อยๆ
เรียบร้อยแล้ว เอาข้าวเบียร์ใส่ขุนเอเตเออหอมผักกะแยงคัก มาเด้อพี่น้องเอ๋ย อีสานบ้านเฮานี่ สวรรค์ชัดๆ